สบายดีทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ้ำต่ออนุรักษ์ภาษาวรรณคดีและวัฒนธรรมลาวเมื่อนี้พวกเราจะมานำเสนอประเพณีการแต่งงานการเกิดและการทรงสกการข้องสุนเพาไทยเนื้อสุธานฝังรายละเอียดจะเป็นแนวเดิรนนานเสืนทานรับฟังพร้อมกันเลยทำอีเสรินทานรับฟังประเพณีการแต่งงานก่อนการเลือกคู่ของประเพณีการ แต่งงานข้องส่นเผาไทยเนื้อตรงไปตามคุณลักษณะเผาของตนเองเป็นต้นเมนได้ปฏิบัติขั้นตอนต่นตางๆแต่ก็เป็นอิสระอีกรูแบมหนึง่งคือเมื่อบ่าวสาวมักหักกันพอเม่ของไฟใส่ก็จะแตง่งญาติพี่น้องของตุนไปทามพอเม่ของไฟหญิงถ้าหากพอเมฝ่ายหญิงเห็นดีพอเมย์ไฟใส่ก็จะเกี่ยมเรืองข้องเพื่อไปสู่คอ การสู่ข้อเมื่อพอแมฟายหญิงเห็นดีแล้วพอแมฟายใส่ก็จะเกี่ยมวัตถุปัจจัยเพื่อไปสู่ข้อเซ็นเครื่องไปสู่ข้อประกอบมีไก่ซ้องโตหมูซ้องโตเข้าซ่าน6กกิโลฟินห้าหองแล้วก็ดำเนินการสู่ข้อภายร่างการสู่ข้อแล้ว วสุดหนึ่งปีและซาสุดบกกลายสามปีก็จะคอยแต่งงานสำหรับการแต่งดองข้องสุนเผาไทยเนื้อปฏิบัติส่งกรณีคือกรณีเข้าเคยเลยเคยไปนอนอยู่เหือนเมียไม่ความว่านอนอยู่เตียงข้างเตาไฟจะบ่ดได้นอนนนำเมียถ้าหากมีลูก ไปเนรลยยะนั้นตรงป่วแป่งหีดของด้วยไก่หนึง่งโตเงิน4 500, 5่พันห้าห้พันกีบข้าสร้นสิบซ่องกิโลมอมเฮ้พี่บ้านและกรณีที่ซ่องแมนบอบเข้าเคยนอนอยู่เหอนเมียสามห้าสีวันแล้วก็กลับเหมือนอนอยู่เหือนของตุนเองการแต่งงานเหมือ รบหอมหนึ่งลือซ้ำปีคูเบาเศา้าก็ดำเนินการแต่งงานซึ่งการแต่งงานนั้นต้องดำเนินไปตามฮีตของประเพณีคือคาดองสี่หองเล้าสิบซองลิแหวนเงินมั่นเงินมั่นหนักเท่า4ีหองซีนมู่้ำสิบเจ็กิโลเข้าจีส้ำสิบซองคููป็ด ยางละโตเข้าสร้านสิบซ่องกิโลอย่าฟินหนึ่งห้องมอมเธอพอเม่ไฟหญิงส่วนอยู่เหือนเจ้าบาวก็มีการเหตุผ่าเข้ากินเส้นเดียวกันกับคือกันข้ามหมู่ซ่องโตเตงอาหารเฮ้าดห้าหาสิบเยืองกินส้ามวันส้ามคืนแต่ละวันจะกินซ่องคาบ ดื่มเหล้าตลอดส้มวันส้มคืนหอดอาทิตย์หนึ่งเจ้าเบาก็จะผ่าเอาเพลเมื่อเหือนโค้งตุนเองโดยแตงให้ขนซ้าส่องขนเอาเครื่องไปม้วมให้ไฟหญิงผู้สายส่องขนก็ที่ไปนำนั้นผู้หนึ่งจะจูงมาไปหับเพลเมาื่อและอีกผู้หนึ่งจูงมา แล้วให้ส้งขนยางเปาเก่ไปกอนเมื่อฮอดเหื่อนเจ้าเศว้าวก็เปาเก่และผู้หับเพลเมอจะได้หับกรต้อนหับด้วยโจอกเล่าสี่โจอกแล้วไฟเจ้าบบาจะมอบเครื่องคาดอโดงให้เกไฟเจ้าเศว้าหลังจากนั้นเจ้าเศว้าวก็จะกวดกาจำนวนเครื่องครบถ้วนแล้วก็หับประทานอาหารและพ่อเม่องเจ้า ไฟจะเศ้าได้มอบเครืองให้ลูกเศร้ามอมให้ขนเซลส้มขนมอมให้ผู้หับพายและผู้หับพายก็ข้ออนุญาตพอเมจเศ้าพอเมจะเศร้าก็จะเตงให้ลูกสายกุกลือพี่น้องเกียเจ้เศร้ามามอมให้ผู้สายจูงมา้าแล้วสายผู้ที่ส้มจะอุ้มขึ้นล่งมาเฮเมเหินเจ้าบา ส่วนกรณีที่ซ่องนั้นก็ปฏิบัติคือกันในลักษณะที่หนึ่งแต่มีเพียงเต็มมอมเงินสี่ห้าหกหองและแว่นสหองให้แกพ่อแม่ฝ่ายหญิงส่วนเผาไถเนื้อก็ปฏิบัติตามระบอบพวนหนึ่งเมียเดียวและบ่เคยมีการยาห้างกันจากเทธอต่อไปเสินทานฟั่งประเพณีการเกิดข้องส่นเผาไยเนื้อ ประเพณีการเกิดลูก้องส่นเผ่าไยเนื้อเม่นเกิดอยู่ตีนบนนอนระละอย,อยู่กำห้ามกินอาหารเผ็ดส้มและเค็มอยู่กำเดือนหนึ่งเดือนการเซอซื้อลูกเม่นเอาสระอําออกหนะ้าส่วนไยเนื้ออยู่เมืองซิ่งแม่นเอาคำไอายออกหน้าถ้าเป็นแม่หญิงเม่นเอาคำอีออกหนะ้าต่อไปเชิญททานหับฟัง ประเพณีการทรงสก,การข้องสนเผาไทยเนื้อเมื่อมีคนเจ็บในครอบครัวได้หนึ่งขั้นตอนทำอิดจะยาด้วยยาพื้นเมืองส์นหม้อดูมาเหือนเพื่อผิสูจนอาการเจ็บถ้าหม้อดูว่าแนวได้กกตองปินปัวพี่ไปแนวนั้นคือโดยเอาเป็ดไกลและสัตว์ประเภทอื่นๆตามความต้องการข้องพี่ดังนั้นเมื่อปินปัวบอดี body, ก็จะตาย ในการตายเขาเจ้าจะปฏิบัติอยู่สองกรณีคือกรณีที่หนึ่งคนตายที่มีอายุสาวปีลงมาและตายหุ้งแม่นเอาไปฟังหนงมือนั้นเลยกรณีที่สองถ้าหากผู้ตายมีอายุสาวเอ็ดปีขึ้นไป หรือผู้เท่ามีลูกไล่คนจะดำเนินการขบงานสิบซ่องวันสิบซ่องคืนโดยเหตุลงเซอไว้กลางเหือนการทรงสการตรงปฏิบัติยู่เน,าานิซกรณีกรณีปะไว้โดยการเหตดตู้เลวห้ามลงไปไว้เนตู้จนฮอดเดือนที่สี่จึงไปฟังกรณีนี้แม่นห้ามไปปาสาแลวจูดและเห็ดตูต้เซอ บนจูดไว้กรณีนี้แมนเด็กน้อยอายุแต่ซ้องปีลงมาและคนตายหุ้งกกไปทิ่มมือนั้นเลยผ่านไปนั้นทานได้ับฟังประเพณีการแต่งงานการเกิดและการทรงสการข้องสนเ่าผู้ไทย ข้อขอบใจข้อมูลจากกระทรวงทะเลงขาววัฒนธรรมและท่องเที่ยวในะคลิปต่อๆไปพวกเหาจะมานำสนเสนอเกี่ยวกับส่วนภาอน่อื่นๆหล่าสุธานฟังอีกวางวาทานจะติดตามัาฟังนำกันเนาะ ข้อขอบใจทุกท่านที่ติดตามก่อนจากกันมือนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้สร้างต่อเด้อท่านจึงจะได้หับความรู้และข้อมูลดีๆจากพวกเราเป็นประจำแล้วพบกันมาในคลิปต่อๆไปสบายดี